แม่โบต่อขนตาที่ไหนคะดูเป็นธรรมชาติแล้วก็เข้ากับใบหน้าแม่โบมากค่ะ คุณแม่ค่ะแม่โบจะบอกเลยว่าความลับนางฟ้านะคะแม่โบต่อขนตาด้วยสองมือของแม่โบเองเลยค่ะ คุณแม่คะเดี๋ยวแม่โบจะต่อขนตานะคะ ให้คุณแม่ดูกันค่ะถ้าดูความต่างนะคะ เวลาที่ไม่มีขนตานั้นหนามันเป็นแบบนี้ค่ะแม่คือรับบอได้ขนตาแม่เหล็กนะคะ ซื้อมาในราคา สองร้อย บาทนะคะ ใช้จนจำวันซื้อไม่ได้แล้วค่ะ พังตอนไหนบอกทีนะคะคุณแม่คะวิธีการติดก็คือง่ายสุดแบบสับเลยค่ะ คุณแม่คะ วางขนตาแม่เหล็กใส่กับที่หนีบแม่เหล็กแบบนี้นะคะ จากนั้นก็เอามาวางนะคะ ที่ให้ชิดขอบตาด้านบนแบบนี้เลยค่ะ มองลงล่างนะคะ แล้วก็พลิกเปลือกตาขึ้นด้านบนเล็กน้อยงับแบบนี้ค่ะ ปัดทรงขนตาให้สวยกรุบนิดนึงเรียบร้อยแล้วค่ะ เห็นไหมคะพอมีขนตาก็คือแบบอื้อหือสวยปังสับแบบไม่ไหวเลยค่ะ คุณแม่ คะ
We gon' fuck all night, you drive me crazy. Oh, you chocolate just how I like it. Promise I won't bite it. I see you get excited when I put this tip inside it. I like the way you.